โอ้ยน้องคือเก่งแท้บักหล่า
ขอบคุณครับ
หล่าเก่ง
เก่งมากบักหลาคำแพงของเอื้อย
หล่าเก่งแรงเก่งแบบนี้แบกเอื้อยต่อบ่
A few inches later.
เออ
โอเคครับวันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดี
เออ
ให้พี่แบ่ง
เด็กๆน้องๆหนูๆคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็
เอากูโตอีกแล้วบ่ โอ้ยลืมเบิ่ง
สุ่มเสร็จแล้วมาแบกสาวนะครับเออเรามาเจอสาวนะครับเออสาวคนอีสานด้วยนะเออเหมือนเขาจะเป็นคนอีสานด้วยนะ
สตูดิโอ
ก็มาดูกันว่าเกมนี้เราจะแบกสาวได้หรือเปล่านะครับ หรือว่า
จริงลุยลุยยะยะยะอะจริงลุย
จะรันทดขนาดไหนเกมนี้ไปดูกันเลยครับก็อย่าลืมนะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ปูนเพื่อนเยอะเยอะอะสู้ไหวไหมนี่
ได้ปืนแล้ว
แล้วกับอะ
แต่แต่มึงพิมพ์คำนั้นไปแล้วได้ทักมาหามึงอีกอยู่วะ
อ่ะ
แรงมากอีห่าแตกมันรัก
กูกูกูกะอันเบิดมือกูจังตอบเทื่อเนาะอ่า
แรงมาก
เอาก็มันจริงอะมันขัดหูขัดตาเหมียเพื่อนระวังนะ
อีห่านี่ก็เรียนผ่านกูก็บ่เห็นกูบ่นี่
เอา
อืม
เดี๋ยวเพื่อนมีตีนนะครับ
โอ้ยมันกูโคตรเยอะเลยตอบ
กูควรวิ่งไปหรือกูควรวิ่งออก
บ่วิ่งบ่ต้องวิ่งมานี้หรือว่าวิ่งมาซอยน้องเขาก็ได้นี่น้องเขาก็มันวาบไปแล้ว
ไม่จริงหรอกเชื่ออย่ามาตุ๊ด
อ้าวอะไรเนี่ยกดยิงไม่ได้
เออแต่มันยิงกันบ่ได้ไงประเด็นน่ะ
โอ้ไม่
<laughs> สู้แต่ผูกเสี่ยวกันบ่ได้นะ
ช่วยด้วย
ไม่ผูกเสี่ยวหรอเพื่อนเลย
มึงซอยกูแน่สู
ออกมาไอ้งงมาเลย
เข้าไปแน่ละกลับออกมายิงกันใหม่โอ้ยกูเมื่อยน้ำสูเด้
มึงซอยกูแน่
นี่น้องเก่งมาก
นี่พี่หาตีนมาให้แล้วน้อง
ให้พี่แบ่งไหมคะ
พี่หาตีนมาให้น้องแล้ว
ให้พี่แบ่งไหมคะ
เตรียมรับ damage เลยครับ
มีคนดักข้างๆกูนี่ยิงเทิงอากาศได้บ่
ยิงเลยเพื่อนจัดอย่าให้เสียชื่อ
ยิงบ่ได้ตีนขึ้นนะเบอร์หนึ่ง
รักมากมากรักมากโอ้ยน้องคือเก่งแท้บักหล่า
ขอบคุณครับ
หล่าเก่ง
เก่งมากบักหลาคำแพงของเอื้อย
หล่าเก่งแรงเก่งแบบนี้แบกเอื้อยต่อบ่
ให้พี่แบ่งไหมคะ
ใช่ไหม
ให้พี่แบ่งไหมคะ
หมดแล้วใช่ปะ ที่ถามนี่คือจะไปเก็บศพนั่น คนสุดไอ้เนี่ยอุ้ยอุ้ยแมนบอก
เพราะว่ามึงบ่เข้ามาเล่นเกมนี่สิบ่ได้ซักทักเช้าทักแลงบ่ดอก
เออกูก็บ่ตอบแล้ว
<laughs> แต่ว่ามันอีหลีเด้อตากมันแบบมันควรที่จะเป็นคำที่มันอันนี้แต่มันก็
อืม
คือเกมนี้ผมไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับ
<laughs> ล่อยังว่าอยู่ได้ล่อคักล่อแหน่แท้เนาะ
จะฟังเสียงพี่เขาพูดนะครับ
อ๋อรออหรอ
จะให้เสียงปฏิกิริยาของเพื่อนนะครับว่าเพื่อนเขาจะ
รออหรอ
ล่อ
พูดอะไรบ้างครับ
ล่อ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 
ไม่ใช่หรอ หรอ หรอ แต่ละอ้อ
ล่อ
<laughs>
ล่อมันจะได้เลย
แต่ละอ้อไง รอรอ อ๋อรออหรอไม่อีกหรอ พบกันแล้ว
ให้พี่แบ่งไหมคะ
มากินมา เที่ยวบ้านยิง
กูอยากมีฟีลแบบเขาแบบตอนคนโทรเข้าแล้วมันจะพูดชื่อแหมอีเหี้ยไปเปิดมันบ่ขึ้นให้กูอะ
มึงมันบั๊กหรือเปล่า
โทรศัพท์ปลอมหรือเปล่าเนี่ย
ตูนลงเลยครับ
กูปิดเครื่องเปิดใหม่เก้าสิบเทื่อนะ
มึง มึงทำไม่สำเร็จหรือเปล่า
ก็ไม่สำเร็จยังไง
เอามึงเฮ็ดบ่ครบ
เฮ็ดบ่ครบอิหยัง
เอาที่มึงจะเปิดเสียงไง
ทำบ่ครบไม่รู้อะเขาเจ้าสอนมาแค่เนี้ย
ก็เอาแค่นั้นแหละ
มันต้องเปิดแค่ไหนอีกอะ
กูเหมือนกูเคยทำนะมันมีคนโทรเข้าแล้วมันจะแบบมีคำพูดเนี่ย
เออมันได้บ่
ได้
ทำไมของกูไม่ได้วะโทรศัพท์ปลอมหรือเปล่าเนี่ย
มันต้องโหลดแอปใช่ปะ
ไม่ไม่โหลดอาเฮ็ดในการตั้งค่า
หรอ กูเคยโหลดแอปอะแล้วมันก็
แต่ว่า แต่ว่าเขาเจ้าสอนให้กูเฮ็ดในการตั้งค่าแล้วแบบ พูดตอนสายเรียกเข้าจั่งซี้แหม
ใช่ มันก็ต้องตั้งค่าด้วย โหลดแอปด้วย
ใช่ไปนี่สิ
เออนั่นล่ะกูก็เลยแบบ
แต่ว่าเขาสอนกูแต่ตั้งค่าซื่อนะบ่ได้โหลดแอปนะ
ให้เมืองนี้เงียบจัดเลย
ไม่มีกูอ๋อบ่มีบ่มี
ไม่มีตัวเลยเหรอ มันจะหมดตี้แล้วเนี่ยนะ ไม่ใช่ดิ มันจะหมดคนคนจะหมดแมปแล้วนะเนี่ย
โยก ออก
รวดเร็วจัดคนเกมนี้
กูบักกล้องออกจากกล้องบ่ได้
อืม โอ้ย แล้วมันตีบ่เตือนแม่งนี่
อิหยัง
หมด เพลงแหมนิดนิดหน่อยหน่อยมันก็เตือนไอจีอะไอจีด้วย
ทำไม
กูได้ปิดการสเบอะ
เมืองนี้ก็เงียบจัดเลย
แจ้งเตือนสตอรี่
โอ้โห
หมู่กูแหม
มันลงไม่เมืองเมืองไม่เดือดอะลง ได้ยิงแค่ต้นเกมเองอะ
นึกว่าแต่ผู้บ่าวทักมาบอกฝันติ
ผมว่าต้องรอท้ายวงอย่างเดียวอะ
มีจ้า
ท้ายวงน่าจะนัวนะผมบอก
ให้เงินใช้ถึงจะเอิ้นว่าผู้บ่าว
โอ้แรงมากคุณน้า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทักไปบอกเลยต้องบอกแหละ เงินมางานเดินว่าจั่งซี้ <laughs>
ไป ชื่อดึถึง มีคนปะเนี่ย ทำไมเงียบเงียบเงาเงาวะ
อืมเหลือตั้งยี่สิบแปดคนไปกองกันอยู่ทางไหนบุ
เอ้ยสัตว์กูย้านจอบรุมกูสามสี่ตีอยู่ กดโดนไอแลนด์น่ะ
อืม
ว้าย ทำไมต้องยิงด้วยโอ้เหี้ย
กูก็บ่รู้คือกัน
กูยิงตั้งสิบนัดออกยา
ก็ใช่มันให้ยาเราไง
ไม่รู้อ่ะ ก็นึกว่าจะมีของเทพๆอะไร
อืม อืม
เพราะเฮาไอรอนแมนเลยอะ
หือ
เกาะ
ไอรอนแมนยังไง
เกาะมีเกาะมึงเป็นคือเก่าบ่
ตัวของวีไงก็มันอันนี้ขอให้ไงแล้วก็ยา
อ๋อ
กูไปยืน airdrop เรียกคน
ใครจะให้ตีปืนให้เปล่า
เดี๋ยวกูขอเบิ่งปืนก่อนเด้อว่ามันอันนี้บ่
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
พอมึงกูอาจจะติดไปก่อนดิ
นี่ขอเบิ่งปืนกล่องนี้ก่อนว่ามันปืนมันดีมันมีปืนดีบ่
โอ้โหทำไมวงมันอยู่ที่นี่ขึ้นเขาปะไม่มีเขามีคนวาร์ปมาไหมวะเหมือนมีคนเออ
ถ้าเมืองข้างหน้าไม่มีตัวไม่รู้จะพูดคำไหนละ วิ่งหามาทั้งแมปแล้วเนี่ยไม่เจอตัวเลย
เอส เนี่ย ที่
อืมอืมโอ้ยเพื่อนตีปืนอันนี้ตีร้อยนัดตีร้อยนัดให้กูหน่อย
เหมือนผมเห็นคนแวบๆเมื่อกี้เนี่ยเอาเนี่ย
มันเอกแล้วมันต้องตีอีกบ่ ตีได้บ่วะ
ที่อันใด
โอ้ไม่โดนหัวเลย
ร้อยนัดเอกมันตีได้อีกบ่
ลอยนัดนี่เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยคนมาแล้วครับไอสัตว์อยู่ข้างหลังด้วย
領域展
หายแล้ว
無料空所。
คนมาอยู่นี่เมื่อกี้กูเห็นดีมันไปไสแล้วบุ
เนี่ยแมงวันกูทำงานเนี่ยมันอยู่บนหลังคาเนี่ย
มันแล่นไปไสแล้ววะ
น่าจะหมดแล้วแหละ สองตัวนี่แหละ
เก้าคนแล้ว
เราจะอยู่ข้างในวงหมด
มันกูไปไส อ้าวว่ากูคือแล่นไปไสแล้วบาดทีนี้
แมงวันกูถึงหลังคาสูงมันลงถึงหลังคาตีหนึ่งอะ
เอ้ย ใครแวบๆเมื่อกี้นะ
ต่างหากกูอะ
รถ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 มาข้างหน้า
เหมือนผมเห็นคนวะ นั่นไง
กาเล่นไปไม่ถึง
จะไปไหนล่ะครับแม่สาวน้อย
อ่ะแมงวันกูทำงานอีกแล้ว
ไม่โดนหัวเลย
เอ้า เบิดหนีเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไม่ตายได้ไงมันเกินสองร้อยแล้วเกมเอ้ยโอ้
ไม่กล้าไปไหนดีสุดเราอีกแค่เจ็ดคนเนี่ย
คนใหม่อยู่ไสวะ
หาเนี่ยลองสีมันระวังนะระวังนะมันอยู่ถึงหลังคานะ
เออ
ชุบได้ครับ
อยู่ข้างล่างก็มีตัว
เฮ้ยเพื่อนซุบได้ซุบได้ซุบได้เพื่อนซุบได้ โอ้โหไอ้นี่รีบซ้ำเกิน
มันอยู่ข้างนี้ตรงนี้
นี่
เอาตัวแบกกูลืมเนี่ย
ใช้ skill อะไรวะ ถึกจังอะโอ้โห skill skill ก็ไม่ได้ถึกอะไรอะที่ยิงไปสองร้อยก่อนไม่ตายอะเกิน เกินมนุษย์มนามากเลยอะ
ชุบให้ครับ
แหลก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 
อยู่ไหนนอเออนะ
เอาดิ
เขาขอไปซุบน้องเขาเด้อเว้ย
ไอพี่ชุบผมได้พี่
มีคนวะ
มีมี
พี่ครับชุบผมได้
โอ้โห
ชุบได้ครับ
มันยิงไม่โดนเลยแหมมันเข้านะ
โอ้ยโคตรแรง
อุ้ย
ชุบได้พี่วิ่งเข้าไปปลายวอลแล้วก็ชุบ นั่นแหละ
โอ้ยปืนนี่โหลดเอา
ยิงจะปลายวอลอีกแล้ว ปลายวอลก็ปลายวอลเป็นมิตรเถอะ ไอ้พวกนี้โดนผมแน่โดนผมแก้แน่ ไหนมันอยู่ไหนกันอะ นี่ไงข้างล่างผมเนี่ย เอาเลย
มันอยู่บนเขาตัวนี้มันแลลงมาแล้วอะ
ขอแจมขอแจม
พี่ระวังนะเวอร์หนึ่ง
โอ้โหโดนเพื่อนเบอร์สี่เก็บ
เฮ้ยเก่งว่ะโอ้โหค่ะเฮ้ยไม่ใช่คนละคน
ขอดูกล้องก่อน
น้องๆเก่งแบบนี้เนี่ย
พี่ก็ดีใจ
ที่หนึ่งต้องมาแล้ว
อืมไม่ตาย เอ้ยไม่ตายได้ไงอะ
แต่กูขาบ่ได้สักคนนี่ที่ที่หนึ่งมึงเนี่ย
นี
สวยโอ้โห
่
โอ้โหวิ่งหาทั้งเมปได้แค่เจ็ดคิวเจริญเถอะ
โอ้เพื่อนยิงตั้งนานกูมายิงเม็ดเดียวตาย
โอ้โห โอเคครับ สำหรับใครที่ดูจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์
เก่งกูจี๊ดโอ้แต่ว่ากูบวกหน่อยจัง
กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ
เรากู